ถ้าวันนี้คุณคือเจ้าของแบรนด์ หรือมีสินค้าสักอย่างหนึ่งหรือยังไม่มีสินค้าเป็นของตัวเองก็ตาม คุณอยากจะทำตลาดกับคน เจ็ดสิบ ล้านคน หรือคน เจ็ดพัน ล้านคน คุณอยากจะทำตลาดกับคนในประเทศ หรือทำตลาดกับคนได้ทั่วโลก ถ้าคุณเลือกที่จะทำตลาดกับคน เจ็ดพัน ล้านคนทั่วโลก แสดงว่าเรามีวิสัยทัศน์ที่ตรงกัน และเรากำลังมองหาธุรกิจที่สามารถตอบโจทย์ ช่วยเหลือ แบ่งปันโอกาสให้ผู้คนได้ทั่วโลกที่เรียกว่า global opportunity ปัจจุบันประเทศจีนได้เติบโตไปอย่างรวดเร็วมาก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเทคโนโลยีและช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้า ไปยังยุโรป เอเชีย หรือแม้แต่ประเทศไทยและอีกหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก การค้าระหว่างประเทศจึงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปในยุคนี้ คำถามคือสินค้าของคุณพร้อมที่จะออกสู่ตลาดโลกหรือไม่ โดยที่ไม่ต้องลงทุนมหาศาลเพื่องานวิจัยสร้างความแตกต่างของสินค้า มีคุณภาพสูง มีนวัตกรรมเพื่อแข่งขันกับคู่ค้าในตลาดโลกได้ กฎหมายการค้าและภาษีนำเข้าส่งออกสินค้าระหว่างประเทศ อัตราแลกเปลี่ยนของค่าเงิน เป็นต้น เมื่อคุณพร้อมแต่สินค้าคุณยังไม่พร้อม เรามีสินค้าที่พร้อมออกสู่ตลาดโลกที่จัดจำหน่ายไปแล้วกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก ด้วยมูลค่าทางการตลาดของแบรนด์กว่า สาม แสนล้านบาท บริษัทเราเปิดมาแล้วกว่า สามสิบห้า ปี และอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์ก เอ็น วาย เอส อี เรามีสินค้านวัตกรรมที่จดสิทธิบัตร มีงานวิจัยรองรับระดับโลก เรามีทีม อาร์ แอนด์ ดี ที่พัฒนาสินค้าใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา และมีนวัตกรรมใหม่ๆ เกิดขึ้นทุกปี และสินค้าเรายังได้รับรางวัลระดับโลกอีกมากมาย และที่สำคัญเรามี global platform ที่สามารถสร้างรายได้ให้คุณได้จากทั่วโลก อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ทั่วโลกผ่านสมาร์ทโฟนเพียงเครื่องเดียว โดยที่คุณไม่ต้องสต็อกสินค้าเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ไม่ต้องแพ็คของส่งเอง เพราะเรามีระบบจัดจำหน่ายสินค้าให้คุณได้ทั่วโลกที่เรียกว่า Global Dropship ฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณคงสงสัยใช่ไหมครับว่าจะเริ่มต้นยังไง เรายินดีให้ข้อมูล ให้คำปรึกษา คุณสามารถติดต่อคนที่แชร์คลิปนี้ หรือโพสต์คลิปนี้ได้เลย